ครับ สวัสดีครับนานะทุกคนนะครับเพื่อกดช่อง FUN FISHING Channel นะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวและผ่ารอกราคาประหยัดของยี่ห้อแบรนด์ Air Gear นะครับ รุ่น Diamond เบอร์ สองพัน นะครับ อ่า ก็เป็นรอกราคาประหยัด ไม่เกินราคา หกร้อย บาทนะครับ ซึ่งผมไปเช็คดูมาแล้วก็เป็นรอกที่น่าใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ ราคาประหยัดที่สเปคบอกเลยเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ก็ ก็มีองค์ประกอบครบนะครับ ตามที่หลายๆท่านอยากให้มีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปดูสเปคข้างกล่องกันเลยนะครับ นี่นะครับ รุ่น Airgear Demon สองพัน นะครับ อยู่สเปคข้างกล่องนะครับ อ่า ก็นี่เลยครับ ระบบเกียร์นะครับ รอบ ห้าจุดสองจุดหนึ่ง นะครับ อ่าลูกปืนทั้งหมดนะครับ สามบวกหนึ่ง ลูกนะครับ สเปคเบอร์ สองพัน นะครับ สเปคเบอร์ สองพัน ก็มีอะไรครับ เห็นไหมครับ รอบ ห้าจุดสองจุดหนึ่ง นะครับ แบริ่งเท่ากันหมดทุกทุกเบอร์นะครับ ตั้งแต่ สองพัน ถึงเบอร์ หกพัน นะครับ เบรกเบอร์ สองพัน อยู่ที่ เจ็ดจุดแปด กิโลนะครับ ถือว่าเบรกหนักเอาเรื่องเลยนะครับ เบรกหนักเอาเรื่องเลยอะนะครับก็คร่าวๆนี้นะครับ ก็น่าใช้ดีนะครับสำหรับรอกราคาประหยัดนะครับ แต่ว่าสเปคนี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยนะครับน่านี่เลยครับ ดูเดี๋ยวดูดีไซน์ภายนอกก่อนนะครับสำหรับรอกนี้นะครับ ก็เป็นแขนเกลียวนะครับ นี่เลยครับ ก็มั่นใจได้เลยครับว่าใช้งานได้แบบทนถึกแน่นอนนะครับ แขนเกลียวนะครับ โอกาสคลอดเนี่ยยากมากนะครับ นี่ครับ แขนเกลียวนะครับ ก็สลับแขนได้ทั้งสองฝั่งนะครับ อ่า ทางนี้ก็ฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ และก็ body นะครับ body เป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ อาจจะหนักนิดนึง มีน้ำหนักนิดนึงนะครับ แต่ว่าเบอร์ สองพัน นะครับ ก็ธรรมดาครับว่ารอกโลหะย่อมมีความแข็งแรง แต่ว่าแลกมาด้วยน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนะครับ ภายนอกนะครับ ระบบคลิกเสียงนะครับ เสียงใสกังวานดีนะครับ นี่ครับ โอ้เสียงเอาเรื่องเลยครับ เสียงดังดีนะครับ อ่า ด้านบนนะครับ ฝาสปูนนะครับ นี่เลยครับ ดีไซน์สวยงามนะครับ ดีไซน์สวยงามครับ แล้วข้างล่างก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ เปิดปิดลูกปืนกันตีกลับนะครับ อ่า เป็นลูกปืนกันตีกลับเดินหน้าทางเดียวนะครับ ทรงก็สวยงามนะครับ เบอร์สองพัน อาจจะใหญ่กว่าเบอร์สองพันทั่วไปนิดนึงนะครับ เกือบๆเท่าเบอร์สองพันห้าร้อยนะครับ ทั่วไปนะครับ สปูนที่ให้มาก็เป็นสปูนอลูมิเนียมนะครับ คลิกเสียงกังวานนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันเลยนะครับ ก็เป็นรอกที่ราคาประหยัดประหยัดที่น่าใช้อีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ฝาเบรกนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ฝาเบรกปึ๊บ อ่า นี่เลยครับ เบรกด้านในนะครับ แล้วก็ เป็นตัวกรีดเสียงนะครับ เป็นแบบสปริงนะฮะ ตัวกรีดเสียงนะครับ นี่ครับ แบบตัวนี้นะครับ เป็นตัวกรีดเสียงนะครับ มีสปริงรั้งอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อสร้างเสียงนะครับ ไปดูอ่าเบรกนะครับ ข้างในว่าเป็นวัสดุอะไรนะครับอ่า เดี๋ยวไปดูเบรกด้านในกันนะครับ ขอเก็บอุปกรณ์นิดนึงครับ โอเค นี่ครับเบรกด้านในนะครับ ก็มีเป็นผ้านะครับสักหลาดนะครับ แล้วมีแผ่นเบรกกดไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะเรียงให้ดูนะครับโอ้โห กี่ชั้นแล้วเนี่ย ปาด หมดแล้วนะครับ ก็เบรกทั้งหมดสามแผ่นนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ชโลมน้ำมันไว้นะครับ แล้วมีแผ่นเหล็กกดไว้นะครับ สามแผ่นนะครับ ก็เบรกหนึบนะครับเนี่ยครับ อ่า สปูนแข็งแรงครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวสร้างเสียงนะครับปึ๊บ ไม่รอช้าครับ เดี๋ยวไปรื้อข้างในกันเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะโรเตอร์ก่อนนะครับ ขออนุญาตแกะโรเตอร์นะเอาผ้ารองนะครับ ถ้าไม่มีครีมนะครับ ก็หลักการก็คือว่าหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ก็คือเป็นการถอดโรเตอร์นะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ อ่า นี่ครับ ถอดออกแล้วครับ ถอดโรเตอร์นะครับ อ่า ออกมาแล้วครับผม โรเตอร์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ฝา อ่า เปิดปิดหน้าแล้วก็แข็งแรงพอสมควรนะครับ มีการดีดกลับของสปริงที่โอเคเลยนะครับ ครับ แล้วก็มี อ่า บูชสี่เหลี่ยมจัตุรัสประคองตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อความแข็งแรง ตรงนี้นะครับ อ่า ก็จะมีแผ่นเพจตรงนี้นะครับ ประคองลูกปืนไว้อยู่นะครับ ประคองลูกปืนตรงนี้นะครับ ขออนุญาตแกะครับ อ่า โอเคครับ แกะมาแล้วนะครับ ก็ตัวนี้เป็นฝาครอบไว้เฉยๆนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ครับ ทีนี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็นลูกปืนกันตีลูกปืนที่ประคอง อ่า ตัวเฟืองไว้นะครับ เฟืองตัวหนอนนะครับ เฟืองตัวหนอนนะครับ และฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกชุดลูกปืนกันตีกลับนะครับ เดี๋ยวผมแกะคร่าวๆไปเรื่อยๆนะครับโอเคครับ เดี๋ยวลองเรามาถอดดูนะครับ อันนี้เป็นกาบท้ายนะครับ ต้องยกฝั่งนี้นะครับขึ้นนะครับ น่าจะยกฝั่งนี้ขึ้นครับ โอเค อ่ะ ดูครับ อันนี้ก่อนเลยครับ body นะครับ ดูครับ อลูมิเนียมครับ ใช่ไหมครับ ใช่นะ ดูเสียงครับ หนามากครับ โอ้โห หนา หนาเอาเรื่องเลยนะครับเนี่ย อืม ก็น่าจะแข็งแรงเอาเรื่องครับ เดี๋ยวมาดูข้างในนะครับ ระบบข้างในกันนะครับ โอเคครับ อันนี้จะเป็นลูกปืนนะครับ แล้วก็มีบุชแผ่นฟิล์มนะครับ มีแผ่นฟิล์มเรียงไว้อยู่นะครับ หนึ่งแผ่น ดูเฟืองหน่อยนะครับ ขออนุญาตถอดเฟืองนะครับ ติดอะไร เดี๋ยวเอานี้ก่อนก่อนดีกว่านะ ดูเฟืองตัวหนอนนะครับ มีลูกปืนประคองอยู่ลูกนึงนะครับ อ่า แล้วก็มีบุชบุชอันนี้นะครับ ครับเฟืองตัวหนอนครับ ดูกันชัดๆนะครับ ลูกปืนก็ลื่นดีนะครับ ลื่นดีเลย ตัวนี้รอกใหม่นะครับยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ นี่เลยครับ อ่าดูกันชัดๆนะครับ เฟืองตัวหนอน ผมพยายามจะถอดตัวนี้ให้ได้ โดยที่ อ่าโอเคครับ แกนนะครับ แกนนี่คร่าวๆเนี่ยผมมองว่าน่าจะประมาณ สี่มิลเกือบเกือบสี่มิลนะก็เป็นสเตนสแตนเลสอย่างหนาเลยนะครับ สแตนเลสอย่างหนาเลยครับ นี่นะครับ ดูแข็งแรงดีนะครับ อ่ะโอเค อ่าได้แล้วครับ เฟือง เฟือง มีลูกปืนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เป็นเฟืองกัดกึ่งนะครับ กัดกึ่งไม่เป็นเฟืองอลลอยนะครับ อลูมิเนียมอลลอยนะครับ ก็ถือว่าน่าจะ น่าจะ น่าจะแข็งอยู่นะครับ น่าจะแข็งอยู่ ก็รอกระดับนี้นะครับทำได้ราคาแค่นี้นะครับ ก็ถือว่า โอ้เทคโนโลยีสมัยนี้นี่ไม่ธรรมดานะครับ ส่วนตรงนี้ตัวเรียงสายนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ทั่วไปนะครับ ก็เรียงสายได้โอเคดีนะครับ อ่า body ส่วนนี้ก็จะเป็น ก็จะเป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับ ชุดลูกปืนการตีกลับอยู่ด้านในนะครับ ก็ประมาณนึงนะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สรุปว่า เป็น รอกที่ น่าใช้พอสมควรเลยครับ ก็ สามารถหาซื้อกันได้ ตามร้านตกปลาทั่วไปนะครับ ถ้าไม่คิดอะไรมากเน้นใช้งานนะครับลุยๆนะครับถึกๆนะครับลุยๆนะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับในระดับราคานี้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ ดูแล้วถ้าเป็นข้อมูลไว้นะครับ ถ้าถูกใจก็ลองซื้อกันมาดูได้นะครับ ใช้งานนะครับลองใช้งานนะครับ ก็ขออนุญาต จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ